ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินเลยลูก แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พาลูกๆนะคะ ถ่ายภาพนะคะ เก็บภาพนะคะ บรรยากาศให้เต็มที่เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เห็นมีของขวัญที่เตรียมมาให้กันทุกๆคนเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย กระเป๋านะคะ บัณฑิตของเราเตรียมให้พร้อมนะคะ ถ้ามีกระเป๋าขวดน้ำนะคะ อะไรต่างๆ และถ้าลูกๆอยากถ่ายภาพกับมิตรหวานพ่อมาสเตอร์ใหญ่มิตรมิตรทุกคนอีกครั้งหนึ่งก็สามารถนะคะ เดินมาถ่ายได้นะลูกนะ
เมื่อเช้ากินข้าวยัง เราจบอนุบาล3แล้วนะลูก
ไม่กี่วัน
อีกไม่กี่วันแล้วเราก็จะเป็นพี่ป.1แล้วใช่ไหมคะ
เย้ แล้วส่วน K2 ส่วนเนอร์เซอรี่อีกไม่กี่วันก็เป็น K1 ส่วน K1 อีกไม่กี่วันก็เป็น K2 ส่วน K2 อีกไม่กี่วันก็เป็น KG
เออ
แล้ว K8 อีกไม่กี่วันก็เป็น K อะไร
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เดี๋ยวมาสเตอร์ยก
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
หน่อยนะคะมาสเตอร์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์หน้าเวทีนิดนึงนะคะพี่ขาเดี๋ยวเราจะ เตรียมให้บัณฑิตถ่ายภาพนะคะมาเลยค่ะมาช่วยกันเคลียร์ คุณพ่อสามารถขึ้นถ่ายด้านบนได้นะลูกนะถ่ายด้านบนได้นะคะสำหรับชุดของเรานะคะ อย่างที่ประชาสัมพันธ์ไปตั้งแต่ต้นนะคะว่านะคะให้ลูกๆนำใส่ไปถ่ายภาพก่อนนะคะวันนี้เชื่อว่ามีการนัดทานข้าวกันหลายที่มากๆเลยหลายครอบครัวด้วยนะคะก็นะคะให้ลูกๆใส่ไปถ่ายภาพเต็มที่เลยแล้วก็นำ
หน้าดีๆหน่อย
คืนนี้นะคะวันที่3กุมภาพันธ์ลูกมีหมวกนะลูกนะอย่าซักนะคะเดี๋ยวทางเรียนซักเองนะลูกนะ
เอาดีๆเร็วๆเพื่อนรอคิวเยอะ อ้าวหนึ่งสองสาม นนท์ขอหน้านิ่งๆไม่ต้องยิ้ม เออ แหม
หน้าเดียวไม่ได้เหรอ
ไปหามิตรแก้ว ไปหามิตรแก้ว เร็วๆขอรูปดีๆสวยๆหล่อ
ต้องไปโรงเรียนอีก
ๆไปโรงเรียนอีกยัง
ทำรอแบบสุด
อ้าว อ้าวเออ แล้วทำไมถ่ายกับมาสเตอร์ใหญ่เมื่อกี้ไม่ยิ้มแบบนี้ ดูมันพอชมปุ๊บ
ๆ
ว่า
เชิญเลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูกขอถ่ายรูปให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปกับมิดเมย์แล้วก็เสร็จละหรือเปล่าไม่ใช่มิดก็มาสเตอร์
มิดเมย์อยู่ไหนวะ นอน ได้เดี๋ยวส่งให้ค่ะ มิดไม่ต้องห่วง รูปเป็นล้านวันนี้
โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ
แล้วเราล่ะ
เป็นอะไรไหมลูกอ่ะ มุมต่างๆภาพต่างๆถ่ายได้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ่ายได้เต็มที่เลยด้านบนเวทีเราก็ถ่ายได้นะคะถ่ายได้เลยค่ะ
อ่ะ action
เออ อ้าวหนึ่งสองสาม
ถ่ายได้เต็มที่เลย
เออ
ขอหน้าดีๆหันมองกล้อง
นะคะลูก มิตรประจำชั้นนะคะ มิตรต่างๆมาเลยลูกนะ
โอ้ อะไรเนี่ย
เอาสักรูปขออีกหนึ่งรูป
ไอ้มันดีๆได้ไหมเอา
ขอดีๆได้ไหม เดี๋ยว
อะไร
ไปหามิเป้กันลูกเอาไอ้นี่ไปด้วยเหรอ อ้าว อ้าวหลุดแล้ว ไม่มันอยู่รวมกันลูกไม่งั้นมันถือไม่ได้มันถือลำบาก เอาถือนี่ไว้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 นนท์ถือไอ้นี่ไว้
บ๊ายบาย
อันนี้ถือนี่ไว้ด้วย นนท์ครับ อ่ะถือปิกาจูไว้ด้วยหมาจะได้ทำอันนี้
เยอะเกินเปล่า
เออเยอะเกินเยอะเต็มมือแล้ว
แค่นี้แหละ ลูกโป่งไม่ต้องก็ได้มั้งหรือเปล่า
ลูกโป่งต้องเอาแหละเพราะว่าอุตส่าห์ให้ อ่ะงั้นปิกาจูไม่ต้องก็ได้ อ่ะถือ เออ อันสมุดไม่ต้องก็ได้มั้ง เอาไปหามิดเมย์กัน
หาไม่เจอ
นนท์มานี่ลูกไปไหน ตุ๊กตาโอเค ซื้อมาจากพ่อองศา ซื้อมาจากพ่อองศา
คุณแม่สามารถถ่ายได้ทุกมุมเลยนะคะ ทั้งภายในภายนอกนะคะ แต่ถ้าภายนอก
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเออเอามาหนึ่งสองสาม
อาจจะเป็นในส่วนของฝุ่นเนาะคุณพ่อคุณแม่คะต้องไปอาจจะต้องปิดแมสนิดนึงนะคะ
อย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
อีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บนึงอีก
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ตรงนี้จะ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้อีก3-4 รูปเสร็จแล้ว
ถ่าย
อย่าขึ้นไปที่ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว